สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และก็อ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และก็อ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรามีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งในช่วงนี้ครับ ภาพถ่ายดาวเทียมก็สิเห็นได้ว่าท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆชั้นสูงเป็นส่วนหลายนะครับ แต่ว่าก็เมฆชั้นต่ำเล็กน้อยก็แดดส่องอยู่นะครับช่วงนี้ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับผมท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ ยังบ่ทันมีฝนเนาะครับเนาะ เช่นกันนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็มีฝนด้านตอนบนของบึงกาฬนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนหลายนะครับก็อยู่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร และก็ชัยภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในเวลากลางวันมื้อนี้อยู่ที่ประมาณ 33 ถึง 36 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน